สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีตั้งค่าเครื่องชงนะครับของ Delonghi นะครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่น ECAM 12 นะครับ ตัวนี้ เราจะมาสอนวิธีตั้งค่าต่างๆนะครับ เกี่ยวกับระบบของเครื่องชงรุ่นนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะตั้งค่าให้เราไปกดปุ่มที่ปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ หลังจากที่เรานะครับผมปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้วิธีตั้งค่าเกี่ยวกับระบบความร้อนนะครับของเครื่องนะครับ ตัวนี้ ให้เรากดที่ปุ่ม 1 แก้วนะครับ หรือ 1ช็อต ของเอสเปรสโซ่นะครับ ฝั่งด้านน้ำน้อยนะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นมานะครับ ทั้งหมด 4 เลเวลนะครับ ถ้าเราตั้งตั้งแต่ 80 85 90 และ 94 นะครับ อุณหภูมิเหมาะสมที่สุดจะเป็นอุณหภูมิระดับเลเวล 4 นะครับผม หลังจากที่เราตั้งเสร็จให้เรากด save ได้เลยที่ฝั่งขวานะครับ เป็นแก้วอเมริกาโน่นะครับ1ช็อตนะครับ ปุ๊บ ตัวนี้เกี่ยวกับระบบความร้อนนะครับ หลังจากนั้นความกระด้างน้ำของเครื่องนะครับ จะอยู่ตรงนี้ กดไปได้เลยครับ ตัวนี้กดแช่ไว้นะครับ หลังจากที่เรากดแช่ไว้จะมีนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมา โดยปกติเครื่องจะเซตค่าไว้ที่ระดับ 4 นะครับ คือ แจ้งเตือนนะครับของการล้างตะกันเป็นไฟสีแดงๆจะขึ้นด้านนี้ครับ ตัวนี้ก็คือจะแจ้งเตือนเร็วนะครับ แต่ถ้าเราตั้งระดับตัวแรกนะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำกรองอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็มากด save ได้เลย ด้านฝั่งขวามือนะครับผมที่ปุ่ม อเมริกาโน่1แก้วนะครับปุ๊บตัวนี้ได้เลย ต่อมานะครับผมเป็นเกี่ยวกับเวลาปิดเครื่องเองอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ให้เรากดแช่ที่ปุ่ม 2 แก้วนะครับ แช่ไว้ได้เลยครับผมตัวนี้ หลังจากที่เราเซตตัวนี้จะมีระยะเวลาในการ ดับเองของเครื่องนะครับ ตั้งแต่ 15 นาทีครึ่งชั่วโมงนะครับ ระดับที่ 2 แล้วก็ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ถ้าเราต้องการเซตให้เครื่องดับเองภายใน 3 ชั่วโมง หลังจากที่เราชงแก้วสุดท้ายนะครับ ให้เรากด save ได้เลย ปุ๊บตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ก็คือโหมด Eco นั่นเองให้เรากดแช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แนะนำให้เราเปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการจะใช้นะครับ ให้เรามากดฝั่งนี้1ทีให้ไฟหยุดกระพริบ แล้วค่อยกด save แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้โหมด Eco นะครับ ให้เรากด1ที ให้ไฟกระพริบแบบนี้แล้วก็กด save ได้เลยครับผมตัวนี้ปุ๊บ โอเคครับผมกับวิธีตั้งค่าของเครื่องชงนะครับ รุ่น ECAM 12 นะครับ.22122B ตัวนี้โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ